ติดตั้งหูยึดเครื่องยนต์ตัวกลางครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเลเซอร์ก่อนเลยครับ แล้วก็ถอดล้อหลังออก เพราะว่าล้อหลังจะไปบังแสงเลเซอร์ครับ ขยับแสงขึ้นมาให้แสงอยู่ตรงกลางน็อตยึดเครื่องพอดีเลยครับ นำชิ้นส่วนโครงมาใส่และให้แสงอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เช็คด้วยระดับน้ำดิจิตอลอีกที พอได้ตำแหน่งแล้วก็เชื่อมได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นำเวอร์เนียร์มาวัดระยะห่างโครงรถไปหาน็อตยึดเครื่อง เพื่อจะหาตำแหน่งเจาะรูน็อต ผมวัดได้ สามสิบแปด มิล ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นำน็อตยึดเครื่องออกมาวัดว่ามีความโตเท่าไหร่ โตอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร นำระยะห่างโครงไปหาน็อต บวกด้วยความโตของน็อต ลบด้วย ห้า ห้า คือจุดศูนย์กลางของน็อตยึดเครื่อง เท่ากับ สี่สิบสาม พอเรารู้ระยะที่จะเจาะรูแล้วนะครับ นำแผ่นเหล็ก สาม มิลมาเชื่อมติดกัน สอง ชิ้น พอเชื่อมเสร็จแล้วก็ขีดแบ่งกึ่งกลาง พอเราแบ่งกึ่งกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาวาดรูปครึ่งวงกลม รูปครึ่งวงกลมนี้ก็คือชิ้นส่วนโครงครับ กางเวอร์เนียร์ให้ได้ สี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็นำไปวางบนชิ้นงานเลยครับ แล้วก็ mark ตรงปลายเวอร์เนียร์อีกด้านเลยครับ นี่คือตำแหน่งที่เราจะเจาะรูใส่น็อตยึดเครื่อง พอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดนะครับ มุมโค้งที่จะนำไปเชื่อมติดกับตัวโครงรถ พอเราเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจียตรงรอยเชื่อมครับ เพื่อจะแยกเหล็กสองชิ้นนี้ออกจากกัน ตอนนี้ผมได้หูยึดเครื่องมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำมาประกอบกับตัวโครงรถ เอาน็อตยึดเครื่องร้อยผ่านเลยครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมหูยึดเครื่องนะครับ ติดกับตัวโครงนะครับ ต้องเช็คดูว่าตัวเครื่องนะครับ อยู่ตรงกลางรถหรือเปล่านะครับ โดยการใช้แสงเลเซอร์ และผมจะใช้เลเซอร์อีกตัวนะครับ เช็คว่าแกนสเตอร์หน้าอยู่ตรงกับตรงแกนน็อตสวิงอาร์มหรือเปล่านะครับ ขยับแสงให้ผ่านกลางน็อตสวิงอาร์มนะครับ แล้วก็มาดูตรงที่แกนสเตอร์หน้าครับ ต้องอยู่ตรงกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำหูยึดเครื่องตัวกลางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาทำนี่ครับ หูยึดเครื่องตัวล่างเนี่ยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ